พืชศึกษาแล้วก็3สาระถ้าเป็นระดับป้ายให้มาดูพืชศึกษานี้นะครับอย่ามาดูธรรมชาติสรรพสิ่งประโยชน์แท้นี้อย่ามายุ่งกับเขา แต่รายงานพืชศึกษาปุ๊บที่ผมบอกว่า5บททำอย่างนี้ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะไปเจอหน้าปก หน้าปกคือเริ่มหน้านี้เลยนะครับ คุณครูไม่ต้องเอาแนวทางรายงานพืชที่เป็นพวกผมทำเป็นใบปะหน้านี้มาใส่นะครับไม่ต้องเอาใบนี้ให้เริ่มต้นตรงนี้เลย อันนี้ห่าง3 เซนไอ้วงเล็บปีกาพวกนี้เอาออกให้หมดนี่ นะครับเอาออกให้หมด อันนี้คือหน้าปก บทคัดย่อทำอย่างนี้ครับก็เขียนไว้ให้หมด คุณครูก็ไปเปลี่ยนเอาเช่นหมาน้อย แต่ไม่ใช่ว่าหมาน้อยเป็นไม้พุ่มในวงเล็บหมาน้อยเป็นไม้ต้นไม้เลื้อยไม้รอเลื้อยปิดวงเล็บ คุณธานีบอกว่าให้ลอกตามนี้ <laughs> เราก็เลือกเอาว่าหมาน้อยเป็นไม้เลื้อยก็เฉพาะเลื้อยมา ที่ออกดอกตลอดปีไหม ก็ระบุกระจายพันธุ์ในภูมิภาคของประเทศก็ให้เอาคำพวกนี้ไปกล่าวเอานะครับอันนี้คือในส่วนของบทคัดย่อ กิจกรรมประกาศเขียนไว้ให้ คำนำเขียนไว้ให้ สารบัญเขียนไว้ให้ มี5บท บทที่1บทนำจะเขียนไว้ให้อีกครับ แต่ PowerPoint ที่คุณครูจะนำเสนอให้นำเสนอตัวนี้ตามวัตถุประสงค์นี้ นั่นหมายถึงว่าในสไลด์ที่เป็น PowerPoint ต้องนำเสนอโครงสร้างภายนอกภายในทุกอวัยวะของหมาน้อย โครงสร้างภายนอกภายในของหมาน้อยเป็นอย่างไร ไล่ภายนอกก่อนแล้วก็ไปภายใน ระบบนิเวศหมาน้อยเป็นอย่างไร ขยายพันธุ์หมาน้อยทำอย่างไรการใช้ประโยชน์หมาน้อยทำอย่างไรให้นำเสนอตาม4ข้อนี้นะครับ โดยทำเป็น PowerPoint คุณครูท่านไหนจะทำ ก่อนประเมิน กลัวได้ทำแกล้งหลับก็มี ไม่ว่ากัน ก็ไม่หนีไม่พ้นอาจารย์ที่อยู่ในหมวดวิทยาศาสตร์นะเนาะที่จะต้องช่วยทำเรื่องนี้ ลำพังอาจารย์เหรียญอาจารย์สมบัติเองก็คงลำบาก เพราะว่าท่านไม่รู้เลยโครงสร้างภายในเป็นอย่างไร โครงสร้างภายนอกมันเป็นอย่างไร ระบบนิเวศก็รบกวนคุณครูวิทยาศาสตร์อีกเหมือนกันแต่ให้สังคมมาช่วยหน่อย นะครับขยายพันธุ์ก็อาจารย์การงานอาชีพและเทคโนโลยีมาช่วยหน่อย การใช้ประโยชน์ทุกกลุ่มสาระบูรณาการได้หมดเลย ที่ไม่เป็นภาระนะครับอันนี้ก็จะเป็นให้นำเสนอ ขอบเขตการศึกษาบทที่2ครับตรวจเอกสารต้องตรวจอย่างไรก็เขียนไว้ให้ดู บทที่3อุปกรณ์วิธีการก็ให้ทำดูเป็นตัวอย่างเขียนไว้ให้ดูทำยังไง บทที่4ก็มี บทที่5ก็มีให้สรุปตามนี้ แม้กระทั่งเอกสารอ้างอิงยังทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มีภาคผนวกด้วยคุณครูจะเอาอะไรอีก ในนี้ อยู่ใน Proceeding ตัวนี้ครับ นี่คือสิ่งที่คุณครูจะนำเสนอก็คือ3ด้าน และก็พืชศึกษา1ชนิดกรณีป้าย ส่วนเกียรติบัตรนั้นผมคงไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าเราติวมาหลายรอบแล้วในเรื่องของธรรมชาติสรรพสิ่งประโยชน์แท้ ก็เหมือนเดิม แต่ให้เน้นกระบวนการวิเคราะห์หลักสูตร แผนการสอน แล้วก็วิธีการสอนตามแผนนั้นตามใบงานนั้นและผลเป็นอย่างไรแล้วก็วัดผลหลังเรียนเป็นอย่างไรตามวัตถุประสงค์หรือไม่แล้วก็สรุปจำนวน ทั้ง3สาระ นี่คือไฟล์ที่ผมให้โรงเรียนทั้งหมด1ครับเป็นไฟล์ Proceeding ที่เป็นวิจัย5บท คุณครูมาดูตรงนี้กรณีป้าย อยู่ไฟล์นี้ ส่วนทานินตัวอย่างประเมิน3ด้านนี้ผมได้ทำ PowerPoint 3ด้านไว้ให้ นะครับ โดย ใช้ตัวอย่างของ ห้วยแถลง ตัวนี้คือตัวอย่างของห้วยแถลงทั้ง3ด้าน ตัวนี้เป็นคู่มือการประเมินที่บอกว่าแต่ละองค์ประกอบมีการดำเนินงานอย่างไรเช่น องค์ประกอบที่1มี13ลำดับ แล้วลำดับที่1นั้นมีวัตถุประสงค์อย่างไรกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ลำดับที่2มีวัตถุประสงค์กระบวนการเรียนรู้อย่างไร มีทุกองค์ประกอบครับอยู่ในนี้ คุณครูท่านไหนจะเขียนแผนการสอนก็มาดูวัตถุประสงค์กับลำดับการเรียนรู้ในนี้ได้ ก็คืออยู่ในคู่มือ ส่วนตัวนี้ PowerPoint ประเมิน3ด้านอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างของห้วยแถลงแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมาให้ โดยมีแต่โจทย์ให้เฉยๆอันนี้นะครับจะมีทั้ง3ด้านมีแต่โจทย์ ตัวนี้สำคัญก็คือว่าที่ผมบรรยาย5องค์ประกอบ ตัวนี้ครับองค์ประกอบที่1อันนี้ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาว่ากิจกรรมไหนมีการอะไรที่ผมบรรยายแล้วก็องค์ประกอบที่1ถึง5แล้วก็มีตัวอย่าง ครับตัวอย่างการกำหนดพื้นที่ ทำอย่างไรสำรวจพันไม้ทำอย่างไรมีตัวอย่างใบงานบ้างในบางเรื่อง อันนี้มีทุกองค์ประกอบเลยครับทำผัง ทำอย่างไร เพราะฉะนั้นพื้นฐานถ้าโรงเรียนไหนยังไม่เข้าใจให้เปิดดู5องค์ประกอบ5ธันวาซึ่งผมเพิ่งปรับปรุงเมื่อ5ธันวาปี57ไม่ใช่สิต้อง5ธันวาปี56นะครับ5ธันวา57ยังไม่ถึง คือตัวนี้ อยู่ในไฟล์ธานินภาพรวม5องค์ประกอบนี้ ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจคุณครูก็ลองหาแนวทางดู ส่วนตัวนี้เป็นแบบประเมินครับคลิกเข้าไปปุ๊บถ้าเป็นป้ายให้ มาคลิกตัวนี้แล้วก็ปริ้นออกมา เสร็จแล้วก็ประเมินตนเองไว้ครับ ประเมินตนเองให้คะแนนตนเองไปแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ วันที่คณะกรรมการมาประเมินเราก็จะดูคะแนนเทียบกันว่าข้อนี้คุณครูให้คะแนนตนเองเท่าไหร่ เราก็จะพิจารณาการให้คะแนน ในเท่าที่มันจะเป็นไปได้ จะอยู่ตัวนี้ และที่เป็นไฟล์ PDF อันนี้ผมอยากให้คุณครูปริ้นมาเลยเป็น PDF ที่ผมบรรยายเมื่อเช้านี้ครับ ว่าแต่ละองค์แสดงอะไรมีตัวอย่างอะไรอย่างไร ตัวนี้ อยู่ใน PDF ส่วนอันนี้เป็นของผอ.ผอ. เอาตัวนี้ไปดูนะครับหรือท่านผู้บริหารให้ตัวนี้เลยด้านที่1แผนบริหาร ผมจะแสดงให้เห็นว่าการประเมิน7ข้อนี้นี่ ข้อที่1ตอบยังไง แต่มันจะหยาบๆอันนี้มันจะหยาบแล้วก็ให้ไปดูคู่มือประเมินประกอบกัน นะครับ มีไล่ไปจนกระทั่งถึง 1.7 นั่นแหละครับมีแผนการบูรณาการมี mind mapping ต่างๆให้ดู สรุปค่าใช้จ่ายสรุปการดำเนินการวิเคราะห์ปัญหา มีให้ดูเป็นตัวอย่าง จนกระทั่งมาถึงข้อ 1.7 อันนี้ท่านผู้บริหารดู ส่วนตัวนี้คือการทำรายงานประจำปี ที่นำข้อที่ 1.1 ถึง 1.6 มาทำก็คือให้ดูที่ Word นี้ ส่วนใบงานที่ 1.3 นี้ที่ผมให้ก็เพราะว่า โรงเรียนทำแล้วมันไม่ค่อยได้ผมก็เลย ทำให้ดูให้กรอกโจทย์ง่ายๆเช่น ในส่วนของคำสั่งนั้นจะมีคำสั่งอะไรบ้างจะทำกี่ครั้งแต่ผู้รับผิดชอบนั้นผมไม่เขียนลงไปให้เดี๋ยวอาจารย์จะลอกผมนะครับก็ให้ไปใส่ของโรงเรียนเรา งบประมาณผมก็ไม่ใส่ให้ องค์ประกอบที่1การกำหนดพื้นที่คุณครูก็ไปใส่นี่ครับผมใส่ไว้ให้หมดแล้วครับคุณครูก็ไปกรอกตัวเลข ที่มันเป็นไปได้ โอ้ให้เยอะเหลือเกินนะครับให้จนอาจารย์จะรับไม่หวาดไม่ไหวเลย นะครับเพื่อศึกษาเราจะใส่กี่แผน ให้เอาตัวแดงๆที่ผมเป็นหลักนะครับ คุณครูจะเพิ่มได้ไม่ได้ พิจารณาเอาอยู่ในตัวนี้ อยู่ในตัวนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนี้ผมได้เซฟใส่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เรียบร้อย อยู่ในแฟลชไดรฟ์สีเขียว ของโรงเรียนพระลานชัย ถ้าอยากได้หาวิธีการดูว่าจะทำยังไงถึงจะได้ข้อมูลที่อยู่ในนี้ ผมจะเขียนว่าธานินเยี่ยมเป้าหมายติวประเมินปี57อยู่ในนี้ เมื่อได้ทำความเข้าใจเสร็จผมจะนัดทีนี้ครับ ผมจะนัดของปี57ไม่ใช่ปี58นะครับ ปี57นี้โรงเรียนใดคิดว่าจะนำ สไลด์ก่อนการประเมินไปให้ดูได้บ้าง ผมมาหาเป้าหมายก็ต้องมีเป้าหมาย จะประเมิน ถ้าเป็นป้ายนี่น่าจะเสร็จตั้งแต่เดือนเมษา เมษานี่ต้องประเมินเสร็จการประเมินครูไม่ต้องให้นักเรียนมาทุกคนในโรงเรียน เอาเด็กที่เกี่ยวข้อง เด็กคนไหนไปกรุงเทพก็ปล่อยให้ไป ประเมินให้เสร็จภายในเมษานั่นหมายถึงว่าคุณครูสามารถเอางานไปนำเสนอให้ดูเบื้องต้นได้เดือนไหนนัดวันมาทั้ง5โรง เชิญ บันทึกนะครับเดี๋ยวผมมีเลขาบันทึกไว้ด้วย คุณครูไม่ใช่อยากได้วันไหนก็ได้นะครับคุณครูถ้านัดแล้วผมไม่ว่างนี่ก็คือไม่ได้นะครับท่านแต่ให้เสนอมาก่อนเราจะได้ตรงกัน คุณครูมีปฏิทินโทรศัพท์ใครมีปฏิทินหยิบขึ้นมา แล้วก็เปิดดูในปฏิทินนะครับหรือมีสมุดบันทึก มีนาผมเซตไว้นะครับที่ผมว่างนะ ที่ผมกับคุณพัชราวดีว่างก็คือวันที่4ถึงวันที่7นี่คือว่าง4ถึง7มีนา เอาวันว่างไว้ก่อนครับ หลังจากนั้น มีอีกวันเดียวคือวันที่25มีนา 26พวกผมประชุมไตรมาส วันเสาร์วันอาทิตย์นี้คงไม่ต้องรบกวนคุณครูนะครับ มี4 5 6 7แล้วก็มีวันที่25คำว่าว่างเนี่ยไม่ใช่ว่างนะครับ แต่อยู่ที่ลำตะคองเฉยๆนอกนั้นถ้าใครสนใจอีก มันจะมีฝึกอบรม3สาระซึ่ง ที่ลำตะคองเหมือนกันแต่คงไม่ว่างนะคุณครู10 ถึง 14นี้อบรม3สาระนะครับ17 ถึง 21นั้น ไปวารินชำราบ เป็นวิทยากรที่วารินชำราบอุบลราชธานีก็ไม่ว่างก็จะมาว่างอีกทีวันที่25นั่นหมายถึงว่ามีนาจะอยู่5วันอยู่ที่ลำตะคอง เมษา จะประเมินแล้วนี่เมษา เดือนนี้เดือนอะไรครับกุมภาใช่ไหมครับ กุมภาผมเช็คไว้อีกตอนหนึ่งก็คือ24 25กุมภาครับ แก้ตัวจะไม่ประเมินก็บอกมาตรงๆไม่ต้องอันนั้นอันนี้ทั้งสอบทั้งไม่ว่าง อันนี้ก็ไม่ว่างอันนี้ก็สอบใช่ไหมครับ พระลานชัยเอาเป็นภาคบังคับพระลานชัยไปท่านผอ.วันไหน มีนาสักวัน คุณครูจะทันไหม ไม่มีทางใช่ไหมครับยังไงก็ไม่มีทางเลยใช่ไหม จตุครับท่านจะวันไหน ศึกษาสงเคราะห์จะวันไหนศึกษาสงเคราะห์ ใช้เกียรติบัตรหนึ่งให้ไปคิดกันก่อนเนาะม่วงเม็ดกับศึกษาสงเคราะห์จะให้วันนี้เลยไหม แต่ไม่รู้ว่าพฤษภานั้นเนี่ยเขาจะประเมินแต่เราจะรับเสด็จเดือน มิถุนาก็คือ10 ถึง 15 มิถุนาเนี่ยคือเราจะจัดงาน นั่นหมายถึงว่าพวกผมก็ต้องประเมินให้แล้วเสร็จภายในครึ่งของพฤษภานะครับ แต่ผมจะเอาเกียรติบัตรไปไว้ท้ายๆคือเกียรติบัตร1เกียรติบัตร2เกียรติบัตร3ที่จะประเมินในเขตผมเนี่ยผมจะเอาไว้ท้ายๆก็คือประมาณสักพฤษภา พฤษภานี้น่าจะประเมินให้แล้วเสร็จภายในวันที่16อันนี้คือประเมินจริงไม่ใช่ติวนะครับประเมินจริง ถ้า ม่วงมิตรกับศึกษาสงเคราะห์จะประเมินผมเสนอว่าม่วงมิตรน่าจะเป็น15 พฤษภา อันนี้ท้ายสุดแล้วก็16มันจะเป็นวันศุกร์นี้ให้เป็นศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรี อันนี้มาประชุมก่อนถึงได้วันก่อนนะครับเดี๋ยวชัยภูมิก็จะต่อเรานี่แหละครับแล้วโคราชก็จะต่อเรา khon kaen ก็จะต่อเราคำว่าต่อคือต่อขึ้น ถ้าสองโรงนี้สละสิทธิ์ก็ต้องรีบบอกนะครับเพราะว่าผมจะให้โรงเรียนใหม่มาท้ายๆ
16 พฤษภา
ผมบันทึกไว้เลยนะอันนี้คือประเมินจริงนะครับ
ครับ
แก้ตัวรอบ2หรือรอบ4นะของเรา รอบ2เนาะ ม่วงมิตร15ว่ายังไงครับ
ก็ยืนยันตามนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาตามนี้ก่อนเนาะถ้าคาดเคลื่อนอาจารย์รีบโทรบอกนะครับ ประเมินม่วงมิตรเสร็จปุ๊บวันที่16ม่วงมิตรก็มาดูศึกษาสงเคราะห์ช่วงบ่ายก็ถูกหวยกันแล้วก็ฉลองกัน พอดี ม่วงมิตร